เฟิร์นเพิ่งรู้ว่าคนอื่นไม่รู้การรับมือความเครียดด้วยการหายใจ จริงๆ วิธีนี้สามารถใช้ได้กับคนที่เครียดและเป็นแพนิคด้วยนะคะ ก็คือการหายใจนั่นเอง เวลาเราเครียดเนี่ยสมองมันจะคิดวนไปวนมาเนาะซึ่งมันจะมีการหายใจที่สั้นและตื้น ให้เปลี่ยนเป็นการที่หายใจเข้าลึกๆ มันก็จะเป็นการบอกสมองเราว่าปลอดภัยนะ ตอนนี้ฉันปลอดภัยอยู่ ฉันปลอดภัย ฉัน ฉันโอเค ไม่ใช่แค่หายใจลึกอย่างเดียวนะ หรือว่าหายใจเข้าลึกๆอย่างเดียวนะ ที่จะทำให้สมองเนี่ยเกิดการเรียนรู้ว่าเราปลอดภัย แต่มันเป็นเทคนิคมากกว่านั้น ดังนั้นก็คือให้หายใจเข้าไป นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ วินาที และกั้นหายใจไว้ หนึ่ง วินาที และหลังจากนั้นค่อยๆผ่อนหายใจออกมายาวๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำแบบนี้วนไป หนึ่ง นาทีค่ะ ความเครียดหรืออาการแพนิคเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้น ร่างกายเราจะรู้สึกว่าเราปลอดภัยขึ้น ลองทำดูนะคะ เพื่อที่จะบรรเทาความเครียดหรืออาการแพนิคตอนที่เราอยู่คนเดียว ลองดูค่ะ ใจของเราก็จะได้เบาลงนะคะ